นี่ครับ มาดูความเป็นแม่ไก่ ว่าสัญชาตญาณแม่ไก่ ในการปกป้องลูก ว่ามีคนเข้ามาหรือว่าสิ่งอะไรแปลกๆเขาจะ ตอบโต้ยังไง แต่ถ้าเจ้าของเลี้ยงเขามาเล็กๆ เขาอาจจะมีขู่มั่งแต่ไม่รุนแรงมาก แต่ก็ยัง รักลูกอยู่นะอาการเนี่ยเป็นแบบปกป้องลูก แต่เจ้าของอาจจะจับได้ แต่ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็ขู่แค่ขู่เฉยๆ อย่างเงี้ย ง่าย ขู่ขู่ไม่มีตีไม่มีอะไร เขาก็จะมันชินกับเราแต่เล็กๆ แต่อย่างเงี้ยอาจจะมีมั่งนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมาดู อีกแบบหนึ่ง <laughs> ที่ว่าเห็นไม่ได้หรือว่าไม่คุ้นหน้าหรือว่านานๆไม่เห็น แปลกๆ อาจจะตอบโต้แบบรุนแรง เนี่ย อะไรเงี้ย ถ้าเห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้ไม่ได้เลยโดดตี มีอาการ <laughs> รักลูกมากหวง <laughs> ไม่มีอะไร มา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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็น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  นะ แม่ไก่ มีสองตัว นี่สัญชาตญาณการเป็นแม่ การปกป้อง